สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวลัคนาราศีมิถุนทั่วไป จังหวะชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ active มากขึ้นในเดือนมกราคมนี้ เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมากตอนนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะก้าวกระโดดและก้าวไปข้างหน้า เริ่มวางแผนในอนาคตถึงวัยเกษียณเลยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนว่าจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ยังไงเดือนนี้เป็นเดือนมรณะเรื่องงานจบแล้วปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานไม่กล้ามาใกล้แล้วเพราะกลัวมิถุนแล้วนะคะเพราะที่ผ่านมามิถุนเอาจริงเรื่องความรักไม่ใช่ปัญหาชีวิตนะคะไปได้เรื่อยๆการเงินก็ไปได้เรื่อยๆแต่ตอนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนก็ต้องระวังที่สุดคือเรื่องสุขภาพ มรณะไปอยู่ มรณะนะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนมรณะไปอยู่สุพรรณแน่นอนเลยเดือนนี้วางแผนอนาคตแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยชาวลัคนาราศีมิถุนดูแลตัวเองด้วยมิถุนสุขภาพกายสุขภาพใจผ่านเรื่องเลวร้ายมามากการกินอยู่ก็ต้องถูกสุขลักษณะด้วยนะคะเช็คความพร้อมสุขภาพหน่อยดีท็อกออกบ้างนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเดือนมกราคมจะมีผลต่อเรื่องสุขภาพนะคะการเงินค่ะการเงินนี่มาควบเลยนะคะวิ่งเลยฉลุยงานได้เรื่อยๆมีเข้ามางานเข้ามาตลอดเหมือนการขยับขยายอะไรได้ทำอย่างเดียวดาวประจำตัวมิถุนอยู่เรือนมรณะช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยติดขัดนิดนึงนะคะแต่ก็สามารถที่จะผ่านมาได้พอเดือนมกราคมปุ๊บปั๊บเคลื่อนไปข้างหน้าอุปสรรคที่อยู่ที่ตัวเองนะคะก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเดินเหินเข่าก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะใจสู้แต่กายไม่ไหวเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนต้องดูแลรับรองด้วยนะคะว่าตอนนี้สุขภาพของตัวเองสมบูรณ์อย่างแน่นอนการเงิน ชาวลัคนาราศีมิถุน balance ไม่มีอุปสรรคใดๆการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มสิ่งใหม่มิถุนเริ่ม need ใหม่อีกแล้วนะคะคือมีความต้องการก่อนหน้านี้แล้วก็ได้สำเร็จไปตามสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ทรัพย์สินครั้งนี้ก็อยากที่คุ้มสำหรับการลงทุนมิถุนเริ่มมีการขับเคลื่อนอีกแล้วค่ะเกี่ยวกับธนาคารและหนี้สินเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนวางแผนคิดอยู่ในหัวสมองว่าจะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นจะต้องมีการ สิ่งที่ต้องการก็คือเกี่ยวกับเรื่องธนาคารเกิดขึ้นความรัก ชาวลัคนาราศีมิถุนคนโสดมีความสุขสนุกความสุขนะคะสนุกมากเลยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เล็งลัคนาบอกเลยโสดมีเสน่ห์สุดๆดาวคู่ไปอยู่เรือนลาภะด้วยมีมากกว่าหนึ่งไม่ค่อยดีนะมิถุนต้องเลือกต้องสกรีนต้องคัดกรองเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นภายหลังสำหรับคนมีคู่มิถุนใส่ใจเรื่องงานแต่คู่กลับมีความเข้าใจกันมากขึ้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนคู่ครองสนุกสนานไม่ได้มีปัญหากันเลยรักใคร่กลมเกลียวกันดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสรุปได้ว่าเดือนมกราคมนี้มิถุนเรื่ององค์ประกอบในชีวิตไม่ต้องซีเรียสให้ซีเรียสเรื่องสุขภาพคือจุดอ่อนสำคัญใส่ใจดูแลก่อนอื่นเลยนะจ๊ะเมถุนหมออ้อยขอ ฝากด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนให้ไปทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2567 ให้ทำบุญถวายเงินชำระหนี้สงฆ์และค่าน้ำค่าไฟ หมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาช่องทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยติดตามชมได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจหมอได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID ปุญญวัฒน์.oil โทร 098 855 6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บประสบผลสำเร็จทุกด้านโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดสวัสดีค่ะ